สำหรับในวันนี้นะครับก็ได้นำสื่อนวัตกรรมนะครับสื่อช่วยสอนเกี่ยวกับเรื่องของการแก้ไขปัญหาการเรียนรู้เรื่อง Present Simple ของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งนะครับสำหรับที่มาของ ไอเดียที่จะนำมาจัดทำสื่อนวัตกรรมนะครับก็คือ ในสภาพปัญหาวิชาภาษาอังกฤษเป็นวิชาที่ยากนะครับทำให้นักเรียนนั้นไม่ค่อยเข้าใจในบทเรียนนะครับดังนั้นเราจะหาวิธีการอย่างไรที่จะทำให้นักเรียนกลุ่มนี้หรือนักเรียนทุกคน ชอบและก็เข้าใจในเนื้อหารายวิชาที่เราสอนนะครับดังนั้นกับผมเองก็ได้จัดทำสื่อนวัตกรรมซึ่ง ใช้โปรแกรม Captivate นะครับใช้เพื่อเร้าความสนใจของผู้เรียนเพราะว่าสื่อโปรแกรม Captivate เนี่ยเป็นโปรแกรมที่ สามารถเราสามารถที่จะใส่ภาพเสียงแล้วก็เนื้อหาลงไปข้างในครบกระบวนการไม่ว่าจะตั้งแต่เรื่องของการเร้าแล้วก็มีกระบวนการทั้งทั้งทั้งหมดเลยก็คือตั้งแต่ บอกจุดประสงค์การเรียนรู้ นะครับ บอก การทดสอบก่อนเรียนแล้วก็เรื่องของเนื้อหาแล้วก็มีการทดสอบหลังหลังเรียนนะครับในยุคปัจจุบันก็คือเป็นโลกของแห่ง ไอ ซี ที ดังนั้นครูก็ควรจะนำสื่อ ไอ ซี ที มาใช้เพื่อ เร้าความสนใจของผู้เรียนผู้เรียนมากลับมาชอบบทเรียนที่เราสอนมากขึ้น สำหรับผลตอบรับที่ได้มาจากเรื่องของการนำสื่อไปใช้ก็คือ นักเรียนที่ มีเจตคติที่ไม่ดีกับสำหรับวิชาภาษาอังกฤษก็คือคิดว่าภาษาอังกฤษเป็นวิชาที่ยากแล้วก็ บุญน่าเบื่อหน่ายก็จะพอมาใช้ใช้สื่อตัวนี้นะครับก็จะ เป็นสื่อที่เร้าความสนใจและเนื้อหามันไม่ยากจนเกินไปแล้วก็ผู้เรียนเริ่มมีจิตใจพอผู้เรียนนำไปใช้ก็จะเข้าใจบทเรียนมากยิ่งขึ้นแล้วก็สามารถ ที่จะชอบกับบทเรียนแล้วก็สามารถทำ ผลผลสัมฤทธิ์ออกมาได้ดีขึ้น